ทำให้สมองไม่ทำงาน ไม่สามารถควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ เช่นระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้อุณหภูมิของร่างกายเพิ่มสูงขึ้นผิดปกติ เกิน สี่สิบ องศาเซลเซียส ถือเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องให้การรักษาอย่างรีบด่วน เนื่องจากมีโอกาสเสียชีวิตร้อยละ สิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ จึงขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ อย่าอยู่กลางแดดนานเกินไป โดยเฉพาะเด็กคนชรา และผู้ป่วยเรื้อรัง ควรดื่มน้ำมากๆ เพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลายความร้อน และไม่ให้เสียเหงื่อมากเกินไป อัมพรขุนกอง สำนักข่าวไทย อสมท รายงานจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ผู้เสียหายยื่นหนังสือร้องผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่หลังถูกดีเจเมืองอุดรยักยอกรถยนต์นำไปให้เช่ารวม สามสิบหก คัน แจ้งความแล้วคดีไม่คืบ นางมณิตาภูมั่งศรีชาวจังหวัดเลยเป็นตัวแทนผู้เสียหายยื่นหนังสือร้องเรียนต่อสื่อมวลชนและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่กรณีถูกนางสาวปรัชญาพรลาวันนาอายุ สี่สิบเก้า ปีหรือดีเจหมูอ้วนดีเจสถานีวิทยุแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีทำการหลอกลวงและยักยอกรถยนต์ที่นำไปให้เช่าไปจำนำและขายตามบ่อนโดยกลุ่มผู้เสียหายกล่าวว่านางสาวปรัชญาพรได้ชักชวนให้นำรถยนต์ส่วนตัวไปให้เช่ากับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินซึ่งได้รับสัมปทานมาให้ดำเนินกิจการเช่ารถยนต์สำหรับใช้หน่วยงานราชการแต่รถยนต์ที่มีอยู่ไม่เพียงพอซึ่งในระยะแรกก็จ่ายค่าเช่าดีระยะหลังจ่ายเงินค่าเช่าไม่ครบสุดท้ายไม่จ่ายค่าเช่ารถก็ไม่นำมาส่งคืนเมื่อติดตามรถก็พบว่ารถจอดอยู่ตามบ้านคนมีสีในจังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่นและอุดรธานีจึงรู้ว่าถูกหลอกเชิดรถไปขายจึงมาแจ้งความที่สภ.เมืองอุดรธานีจนถึงวันนี้ผู้เสียหายรวม สิบเก้า รายจำนวนรถ สามสิบหก คันมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาทคดีไม่คืบแถมกลับถูกมองว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ซึ่งพลตำรวจโทกวีสุภานันท์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ได้รับหนังสือร้องเรียนและส่งมอบต่อให้พันตำรวจเอกโกวิทเจริญวัฒนศักดิ์ผู้กำกับการสภ.เมืองอุดรธานีไปดำเนินการและจะเร่งดำเนินคดีให้เร็วที่สุดส่วนเรื่องตำรวจตบทรัพย์ผู้เสียหายนั้นหากมีมูลจะตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนและลงโทษตามขั้นตอน
นี่ตัวเธอ อยากคบกับเขาปะ
อยากสิอยากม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 ากเออ
ถ้าอยากคบอ่ะก็เลือกแพ็กเกจสมาร์ทโฟนสามร้อยจาก ดี แท็ก สิตัวเธอ
อุ้ย
ได้ทั้งเน็ตทั้ง Wi-Fi และโทรฟรีเลยนะ ครบปะล่ะ
ครบซะจนน่าคบกับแพ็กเกจสมาร์ทโฟน สามร้อย จาก ดี แท็ก สุดคุ้มได้ครบทั้งเน็ตและ Wi-Fi แบบไม่อั้นพร้อมโทรฟรีแถมยังได้รับส่วนลดอุปกรณ์เสริมสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อพร้อมสมาร์ทโฟนสมัครได้ที่ ที จี Phone ทุกสาขาวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ Seed News.
โดย iMobile ไอ คิว Series Intelligence of Change สมาร์ทโฟนที่เม่นวางใจ
Seed Nationwide.
เอาละครับกลับมานะครับผมนะฮะกับดีเจหญิงของเราครับผมนะฮะต้องบอกว่าละครของเรานะฮะใส่เนื้อหาแล้วก็ตัวละครเสริมเยอะไปนิดนะฮะเราต้องมาล่ำลากันนะฮะต้นชั่วโมงนี้นั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
เยอะไปมากเลย ก็รู้สึกวันนี้สนุกมากๆค่ะ ก็มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา
อืม
มี
ครับ
โดนลอบกัดตลอดเวลา ระวั
<laughs>
ดูลุ้นดูลุ้น
งหลังหันหลังตอนนี้ตอนนี้
ใช่
ตอนนี้หันหลังตลอดเวลา
อ๋อ ไม่มีแล้วฮะไม่มีแล้วนะครับผมนะฮะโอเคนะครับวันนี้
ก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ฟังชาว Seed ทั่วประเทศด้วยนะคะ ขอบคุณ
ครับ
ดีเจ Seed ทุกคนด้วยนะคะที่วันนี้ให้โอกาสหญิงได้มาเป็นดีเจอยู่สองชั่วโมงเต็มโดนแขวะอยู่
ครับ
เกินด้วยเกินสองชั่วโมงด้วยแหละ
สองชั่วโมง เกินสองชั่วโมงแล้วด้วยนะคะ ก็ใน Seed Lady ตอน Lady แซ่บ ก็ขอบคุณผู้ฟังทาง Nationwide แล้วก็สายที่โทรมาไม่ว่าจะเป็นสายที่โทรมาก็ตาม
<laughs> ใช่แล้วครับ
เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาทาง สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ก็ตามนะคะ แล้วก็
ใช่แล้วนะครับ
วันนี้ก็สนุกมากๆเลย ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ครับผมนะฮะรวมไปถึง
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะครับหัวข้อที่เราถามไปเดี๋ยวเราจะให้พี่หญิงเป็นคนเลือกแล้วกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้เวลามันกระชั้นนิดหนึ่งนะครับตอนนี้มีผลงานอะไรจะฝากกันบ้างครับ
อืม ตอนนี้อย่างเร็วที่สุดก็เป็นภาพยนตร์นะคะเป็นภาพยนตร์
ครับ
Only God Forgives นะคะเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศ
ครับผม อืม
อืม
แสดงนำโดย Ryan Gosling แล้วก็ Kristen Scott Thomas นะคะ ซึ่งมีกำหนดฉายในเมืองไทย
ครับ
ครับ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ
อ๋อนะฮะโอ้ยน่าติดตามมากๆกับเรื่องนี้และอย่างอื่นล่ะครับเห็น
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีละครทางช่องเก้านะคะก็เป็น
ครับ
My Melody เป็นซิทคอมนะคะ Melody สามร้อยหกสิบองศาทุกวันเสาร์อาทิตย์หลัง
ครับ
ครับอ๋ออันนี้ดูอยู่
ข่าวนะคะ แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีภาพยนตร์แล้วก็ละครตามมาอีก
ครับ
สองสาม เรื่องก็เดี๋ยวรอรอติดตามช่วงประมาณทั้งหมดน่าจะประมาณกลางกลางปีค่ะ
นะครับผมโหติดตามได้ต่อเนื่องเลยใครที่เป็นแฟนอยู่นะครับ
ใช่ ค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับดีเจหญิงรฐาโพงามมากๆนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับกับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Seed Lady ในวันนี้นะครับแล้วก็หนึ่งเพลงนะครับที่ดีเจหญิงของเราอยากจะเลือกเพื่อทิ้งท้ายไว้ครับ
ใช่ค่ะก็ผมคือเวลาค่ะของวชิรวลีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฟ้าค่อยๆมืดลงโอ้โหคลายอารมณ์อ่อนไหวโอ้โหเห็นสายตาที่ท้อเหนื่อยจนล้าหัวใจอดทนไว้หัวใจเธอคิดว่าในคืนหนึ่งโอ้โหเธอคงได้เฝ้าคอยแต่คิดถึงโอ้โหเขาหรือใครคนนั้นด้วยแววตาที่สะอื้นอดทนไว้นะที่รักปลอบและ ตาสักครั้งให้ใจของฉันได้บินเข้าถึงนาทีนั้น ฉันหวังว่าเธอจะลองเปิดรับโอ้จะดึงมือเธอเข้ามากอดไว้ด้วยฉันอิงและเอ็นกายแนบซบกัน ค่อยๆผ่าน คงไม่นานเท่าไหร่ โอ้ ใจที่ช้ำชาและหวั่นไหว โอ้ จะได้เวลาที่พร้อมออกเดินทางเริ่มใหม่ อดทนไว้นะที่รักลองหลับตาสักครั้งให้ใจของฉันได้บินเข้าถึงนาทีนั้น ฉันหวังว่าเธอจะลองเปิดรับโอ้จะดึงมือเธอเข้ามากอดไว้ด้วยฉันอิงและเอ็นกายแนบซบกัน ค่อยๆผ่าน ในคืน นี้ ลองหลับตาสักครั้งให้ใจของฉันได้บินเข้าถึงนาทีนั้น ฉันหวังว่าเธอจะลองเปิดรับโอ้จะดึงมือเธอเข้ามากอดไว้ด้วยฉันอิงและเอ็นกายแนบซบกัน ค่อยๆผ่าน มันไป ด้วยกัน
Seed Nationwide.